สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำการสมัครเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนหนองไผ่ ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ก่อนทำการสมัคร เตรียมความพร้อมของไฟล์ภาพดังนี้ค่ะ 1. ถ่ายรูปสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2. ถ่ายรูปภาพถ่ายชุดนักเรียนพื้นหลังสีฟ้า ขนาด 1.5 นิ้ว 3. ถ่ายรูปปพ.1 ด้านหน้า 4. ถ่ายรูปปพ.1 ด้านหลัง รวมไฟล์รูปภาพที่ต้องเตรียมทั้งหมด 4 รูปภาพค่ะ ตอนที่ 1 เข้าเว็บไซต์โรงเรียน โดยการค้นหาโรงเรียนหนองไผ่จากเบราว์เซอร์ และเลือกโรงเรียนหนองไผ่ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์จะปรากฏประกาศรับสมัครนักเรียน สามารถกดเข้าหน้าประกาศรับสมัครได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ จะพบกับเมนู 3 เมนูได้แก่ เมนูสมัครเรียน เมนูประกาศโรงเรียนหนองไผ่ เมนูใบสมัครเรียนต่อ ให้เข้าที่เมนูสมัครเรียนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับเมนูดังนี้นะคะ เมนูสมัครเรียนม.1 เมนูสมัครเรียนม.4 ต่อไปครูจะสาธิตวิธีการสมัครเรียนชั้นม.1 โดยใช้ Gmail นะคะ ให้นักเรียนเลือกที่เมนูสมัครเรียนม.1 เมื่อเข้ามาแล้วให้ลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Gmail นะคะ ระบบจะพาเราไปที่หน้าสมัครเรียน ให้นักเรียนป้อนที่อยู่อีเมลของตนเองก่อนที่จะกรอกข้อมูลส่วนอื่นๆ เมื่อป้อนที่อยู่อีเมลแล้ว ให้นักเรียนกรอกข้อมูลในส่วน ข้อมูลของนักเรียน ข้อมูลบ้านของนักเรียน ข้อมูลด้านสุขภาพของนักเรียน ข้อมูลการศึกษาของนักเรียน ข้อมูลของครอบครัว ข้อมูลรายละเอียดของนักเรียน และแนบเอกสารรูปภาพที่ได้เตรียมไว้ในตอนแรก โดยกดที่เพิ่มไฟล์ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ Photo Library อัปโหลด รอระบบอัปโหลดรูปภาพของเราสักครู่นะคะ ในส่วนของรูปภาพปพ.1 ด้านหน้า ปพ.1 ด้านหลัง และไฟล์รูปถ่ายรูปภาพนักเรียนนั้น ก็ทำการเพิ่มไฟล์เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบข้อมูลที่นักเรียนกรอกให้เรียบร้อยก่อนกดส่งนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วรอสักครู่ ระบบจะทำการส่งอีเมลตอบกลับไปยังอีเมลของนักเรียน ให้ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารตอบกลับ และเก็บไฟล์ไว้เป็นหลักฐาน หากมีข้อผิดพลาดหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ให้ติดต่อที่เพจโรงเรียนหนองไผ่ในพระสังฆราชูปถัมภ์ค่ะ เมนูสมัครเรียนโดยใช้ LINE ในเมนูนี้ให้เลือกที่สอบถามรายละเอียด เพื่อดูวิธีการสมัครให้เข้าใจก่อนนะคะ เมนูสมัครเรียนโดยใช้อีเมล ในกรณีที่นักเรียนไม่มี Gmail แต่มีอีเมลอื่น ๆ สามารถเลือกใช้เมนูนี้นะคะ โดยการคลิกที่สมัครเรียนผ่านอีเมล เพื่อดูวิธีการสมัครเรียนให้เข้าใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็กดที่ไอคอนอีเมล เพื่อส่งอีเมลได้เลยค่ะ เมนูสมัครเรียนโดยใช้ Facebook Messenger ให้เลือกที่ Facebook Messenger เพื่อดูวิธีการสมัครให้เข้าใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็กดที่ไอคอน Facebook เพื่อส่งเอกสารค่ะ งานรับสมัครนักเรียนโรงเรียนหนองไผ่ ประจำปีการศึกษา 2564 สวัสดีค่ะ